เด็กชาวบ้านเขาไม่เคยเห็นพระมาจากเมืองไทย เขาก็จะมาชุมนุมกันอย่างนี้แหละทั้งหมู่บ้าน เวลาเรามากางเต็นท์ กางปักที่พัก ชาวบ้านก็จะมามุง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็ดีแล้วเขาจะได้เห็น จะได้รู้ ว่าพระพุทธศาสนายังเหลือยังมีพระ สืบทอดอยู่ นี่เต็นท์เต็นท์ของเรา ก็จะพักที่นี่แหละ ที่นี่ไม่มีขี้ เพราะว่าเป็นลาน ลานของเขา ที่เป็นป่าแถวนี้คือขี้ทั้งหมดนั้นนะที่มองเห็นตามทุ่งนานะ เต็มเลยไม่มีที่จะเหยียบเท้าลงได้เลย